สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่าฮักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยของวันที่ 14 มีนาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ กะเมื่อวานฮานอยของเฮาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ หลุดคักหลุดแน่หลุด <laughs> เบิ้ลหมดมื้อเมื่อวานนี่ทั้งหุ้นทั้งฮานอย แล้วก็ฮานอย VIP เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปฮอดดาวโจนส์เลยเนาะพี่น้อง เบิ้ลอยู่หมดมื้อเมื่อวานนี่ หุ้นก็เบิ้ลอยู่หมดมื้อเนาะค่ะเนาะ นั่งจับหุ้น กะมาเบิ่งผลออกฮานอยเมื่อวานเลยเนาะพี่น้องว่ามันออกอีหยัง เมื่อวานฮานอยออก 118 เนาะค่ะเนาะ 118 แล้วก็ 41 เนาะค่ะ 41 เด่นวิ่งรูด 6 5 7 บ่มาจักโตเลยเนาะพี่น้อง 7 กับ 1 มันโตเดียวกันมันบัดมาเนาะค่ะเนาะ เน้นรูด 7 เนาะค่ะเนาะ บัดมา 8 เนาะพี่น้อง สำหรับสองตัวเฮาก็บ่มีเลยเนาะค่ะเนาะ บ่มีเลยเนาะค่ะ ทั้งบนล่างเนาะค่ะ ฮานอยมันบ้าไปแล้ว <laughs> จักสิให้ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กัน 71 บัดมา 41 เนาะพี่น้อง เบิ่งดู เป็นตาซังบ่ กะปล่อยมันไปเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็มาสู้กันใหม่เนาะค่ะเนาะ กะหลุดแล้วกะหลุดอีกเนาะค่ะเนาะ กะมาเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 14 กันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะลงหวยไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ งวดนี้หวยไทยออกวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ 363 เนาะค่ะเนาะ เด่นเนาะค่ะ 2 3 4 เนาะค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ 5 6 7 5 6 7 แล้วก็ 901 เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดของเฮามี แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บ่เอาดีกว่าเนาะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะค่ะ เอา 2 3 4 ดีกว่า 2 3 4 เนาะค่ะ เฮาก็เอาเรียกกำลังเสริมเอาเนาะค่ะเนาะ เสริมเอาเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ 2 เนาะค่ะเนาะ 4 แล้วก็ 5 เนาะค่ะ เอาตัวเสริมเอาเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดมื้อนี้เฮามี 3 3 กับ 3 กับ 9 เนาะค่ะ 3 กับ 9 สองตัวเด่นเราก็จะมี 32 35 39 34 นะคะ 31 9เราก็จะมี 49 49 43 ไปแล้ว เอ้ย 9 94 49 93 ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 92 91 91 แล้วก็ 90 เนาะค่ะ 90 91 90 เนาะพี่น้อง 92 93 ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาวินเอาตัวนี้เนาะค่ะ ก็จะมี 01 34 24 24 23 21 12 31 34 กัน 37 เนาะค่ะ เพื่อมันมาอีกมื้อวานเห็นบ่ 37 37 แล้วก็จะมี 97 เนาะพี่น้อง 97 91 97 กันไว้เนาะค่ะ เราก็สิได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง 94 91 97 โอเคนะ สามตัว สามตัว 349 349 734 397 สามตัว 491 491 197 197 แล้วก็ 324 49 42 41 42 42ก็มีได้พี่น้องเห็นบ่324วันเมื่อวาน41มันอาจสิมา42หรือว่า24 18อาจสิมา19หรือว่า91เนาะพี่น้องหรือว่า28ก็ได้เนาะพี่น้อง28บ่มีก็มี23เนาะค่ะ28 27จั่งซั้นเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะก็สูตรมันก็ว่าตามสูตรเนาะพี่น้องมันก็ หลุดแน่เข้าแน่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะแต่ช่วงนี้ฮานอยเฮาแปลกๆก็พิจารณาเบิ่งดีๆแล้วก็ ใช้เอาไปเล่นอย่างมีสติเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าสะลงทุนหลายเนาะค่ะเนาะเอาพอได้ลุ้นพอเนาะค่ะฮานอยมันออกแปลกๆเนาะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆทุกคนจ้าสวัสดีจ้า